สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษ เจษฎาเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตาคู่ที่น่าเชียร์มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมอะไรแอดของเราครับแอดพักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับวงการมวยโด่งดังวงการบอลรู้จักกันดีนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์เป็นค่ำคืนที่ฟุตบอลลีกจะกลับมาฟาดแข่งกันแล้วนะครับหลายคนคงหายคิดถึงครับหลังจากที่ผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในแต่ละโซนนะครับวันนี้ฟุตบอลลีกกลับมาครับโดยเฉพาะลีกใหญ่ๆแล้วก็บุนเดสลีกานี่กลับมาเตะนะครับก็มีคู่เดียวครับบุนเดสลีกาเอากันเริ่มที่บุนเดสลีกาก่อนก็ได้นะครับ ตี 1:30 อูนิโอนเบอร์ลินจะเปิดบ้านเจอกับโคโลนครับอันดับ 9 เจอกับอันดับ 7จะว่าไปเป็น 2 ทีมในครึ่งบนของตารางนะครับแล้วก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีด้วยครับอูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยเกมล่าสุดบุกไปแพ้บาเยิร์นนะครับมาเละ0-4ครับแน่นอนตัวหลักมีเกงกิฮารากุชิตัวนักเตะญี่ปุ่นนะครับคู่หน้าเป็นเชนโดแบคเกอร์เล่นกับไตโวอาโวนิยี่ครับฝั่งของแพ้บ้าโคโลนฤดูกาลนี้สุดยอดมากนะครับมี 40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมอดอร์ทมุนด์มา 1-1 นะครับมีมาร์คอูดอองโตนี่โมเดสเต้ฟอเรียนคายเซบาสเตียนแอนเดอร์สันนะครับเป็นตัวทีเด็ดในทีมชุดนี้ครับเกมแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านโคโลนนะครับคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนครับอูนิโอนเบอร์ลินถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยตามแฮนดิแคปเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าฟอร์มของอูนิโอนเบอร์ลินช่วงหลังก็ตกลงไปนะครับ3นัดหลังสุดไม่ชนะเลยครับเสมอ1แล้วแพ้ไป2เจอกับโคโลนที่แพ้ยากครับโคโลนชุดนี้แข็งแกร่งแพ้ยากอาจจะมีเสมอเยอะแต่ก็แพ้ยากครับดังนั้นเกมแบบนี้ผมว่าไม่ใช่งานยากสำหรับโคโลนที่จะบุกมาแบ่งแต้มนะครับซื้อ2มุมเชียร์ไปที่โคโลนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเชียร์บอลรองอย่างโคโลนครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่บอลลีกของโปรตุเกสจะว่าไปเป็นบิ๊กแมตช์ก็ได้นะครับสปอร์ติ้งบราก้าอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าอันดับ 3 ครับแต่ก็ลุ้นแชมป์ยากแล้วนะครับบราก้าเนี่ย49 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะปอร์ติโมเนนเซ่มา 2-1 นะครับริคาโดฮอร์ต้ายูริเมเดลอสอาเบลรุยครับเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของเบนฟิก้า 61 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอสโตริล 2-1 นะครับฮาริสเซเฟโลวิชกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บก็คงต้องใช้ราฟาซินวาเอแวตอนนะครับข้างหน้าเป็นตัวดาวรุ่งอย่างดาวินนูนเยสครับเกมแรกที่เจอกันเบนฟิก้าเปิดบ้านถล่ม 6-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เบนฟิก้าบุกมาเหนือกว่าแน่นอนนะครับคือเอาง่ายๆเบนฟิก้าเนี่ย ลุ้นแชมป์ไม่ยากแล้วครับน่าจะเสร็จปอโต้แต่ว่าในแง่ของการลุ้นรองแชมป์เพื่อไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้ายังมีความหมายนะครับก็เบนฟิก้าตามหลังลิสบอนอยู่ 6 แต้มดูแล้วถ้าวันนี้ชนะก็มีโอกาสไล่จี้เหลือ 3 ครับแต่ว่าการมาเยือนบราก้าก็ไม่ง่ายครับอย่าลืมว่าบราก้าเป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ยอมแน่นอนครับเป็นทีมชั้นนำในลีกโปรตุเกสเหมือนกันเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับผมดูแล้วเชียร์ไปที่บราก้าครับเป็นบอลรองที่น่าเชียร์จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเอาเป็นว่าเอาเป็นบอลเล็กบ้างนะครับให้อีกคู่หนึ่งครับก็เป็นฟุตบอลลีกรองของเดนมาร์กนะครับวีบรอกอันดับ 7 เปิดบ้านเจอกับซอนเดอร์จายสกี้อันดับ 12 ผมดูแล้วเนี่ยทีมเยือนซอนเดอร์จายสกี้ไม่เอาแล้วครับถอดใจแล้วครับตกชั้นสูงมากนะครับในขณะที่วีบรอกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะครับตัวเบียสเบกยูเนสยาคิดเป็นตัวชูโรงดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหนครับในโซนแบบนี้ในรอบโซนตกชั้นแบบนี้วีบรอกจะชนะได้แน่ในคืนวันนี้ครับให้เชียร์วีบรอกเป็นบอลต่อนะครับสรุป 3 ทีมวันนี้บอลต่อที่ชอบคือวีบรอกบอลรองที่ชอบก็คือบราก้าและโคโลนนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมแอดไลน์พักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ